เลดี้ปรางตอบชัดโอบเป็นอะไรกันก่อนถูกจับพิรุธใช้ของสิ่งนี้เหมือนกัน จับพิรุธใช้ของสิ่งนี้เหมือนกัน เลดี้ปรางตอบชัดโอบเป็นอะไรกัน เลดี้ปรางเปิดใจถึงกระแสจิ้นกับโอบ โอบนิธิในระหว่างที่ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการแฉซ้ำเช้าทางคลื่น EFM 94 เพื่อโปรโมทซิงเกิลที่ 2 ของตนเอง แต่งานนี้ถูกพิธีกรถามถึงหนุ่มโอบว่าทำไมให้หนุ่มโอบมาเล่นเป็นพระเอก MV แทนที่จะเป็นกรัมธนาวุฒิ ด้านปรางตอบแบบเขินๆว่าไม่รู้เหมือนกัน พอถามว่าเขาให้กำลังใจไหม ปรางก็ตอบว่าทุกคนก็ให้กำลังใจหมดนั่นแหละ อีกทั้งยังมีคำถามที่คนอยากรู้เรื่องทริปที่ภูเก็ต ซึ่งปรางก็บอกว่าเพิ่งเคยกินครั้งแรกอร่อยมาก วงเล็บถามว่ากินกับใคร เยอะแยะมากค่ะ จริงๆ ปรางไปทำงานที่ภูเก็ตแล้วเขาก็ไปทำงานที่ภูเก็ตพอดี ไปทำงานกันคนละวัน แล้วเจอกัน ซึ่งพอเสร็จงานปรางก็ไปเที่ยวต่อกับน้องสาว เขาเองก็อยู่เที่ยวต่อ แล้วก็เพิ่งมารู้ในตอนหลังว่าจริงๆแล้วไปงานเดียวกัน แค่คนละวัน ซึ่งเขาก็มีแนะนำร้านที่เขาเคยไปกิน เพราะเขาชอบกินร้านนั้น ถามว่าไปกินด้วยกันไหม ไปค่ะ แต่ไปด้วยกันหลายคน นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งคำถาม ที่ดีเจอ๋องถามว่าใส่รองเท้าคู่กันหรือเปล่า ด้านปรางขำตอบว่ามันเป็นรุ่น limited หลายคนก็มีเราก็แค่มีบังเอิญเหมือนกัน ไม่ได้ซื้อพร้อมกัน หนูซื้อก่อน